วันนี้เราก็มาเที่ยวเยาวราชนะครับ ซอยพิพากษา1นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชิม ขนมร้านครัวอับ สอนกันนะครับเรียกเขาถูกผมไม่รู้นะครัวอับสอนนั่นแหละ ก็บรรยากาศตอนนี้เยาวราชเริ่มคึกคักแล้วนะครับเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว นะครับแต่ยังไม่หนาแน่นเหมือนก่อนนะฮะแต่ก็ เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ คนเริ่มไม่กลัวโควิดแล้วนะครับแต่กลัวอดนะฮะ
โอ้ยไอ
โทษทิ้ง นี่เราก็สั่งขนมมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูขนมนี้ชื่ออะไรนะครับผม ชื่อนี้ เซ็งทึ่ง ซื่อเทงทึ่งนะฮะต้นตำรับเขามี action ภาพชักภาพหน่อย
ดี
ชักภาพ เป็นไง มีถ่ายคลิปแถมยังมีชักภาพอีก เดี๋ยวเรามาชิมดู ซิ่งทึงต้นตำรับนะฮะ มันจะมีเก๋ากี้ มีเม็ดแปะก๊วยมีลูกคิด มี รากบัว มีอะไรกัน มีลูกเดือย มี มีเยอะละ อันนี้ก็วุ้นมะพร้าวนะ เดี๋ยวมาชิมกันดูว่า จะปราบไอ สถานโลกันได้ไหม
ได้แน่นอน
สถานโลกันเขาอยู่ตรง อ่อนนุชนะไอ้ไม่ใช่อุดมสุขพูดผิด ผมลองชิมละ รสชาติใช้ได้เว้ย ต้นตำรับ ไม่หวาน จนเกินไปอร่อย ต้องบอกว่า ถ้าคนชอบแบบรส กำลังนวลๆอร่อยอร่อยนะ แนะนำเลยร้านนี้10 คะแนนให้10 คะแนนนะ อร่อย เดี๋ยวมาดูอาหารกันหน่อย บรรยากาศภายในร้าน work แนะนำมาให้เลย10 เต็ม 10ครับผม อันนี้เราปิดแมทแค่นี้ก่อนนะ แนะนำนะฮะมานะเยาวราช ซอยพิพากษาซอย1นะครับ เดินเข้ามานะครับก็เจอร้านอยู่แล้วล่ะ สวัสดีครับ